สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมืองอุดะซิตี้ จังหวัดนารานะครับ ก็เพิ่งจะมาถึงเมื่อวานนะ วันนี้กักตัววันแรกนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูสถานที่กักตัวก่อนเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค ไปดูกันเลย ที่แรกก็จะเป็นบริเวณหน้าห้องนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขา ระเบียง เนาะ ก็ออกมาได้แค่นี้แหละครับ กักตัวอยู่ยังออกไปไหนมากไม่ได้ ก็ภายในห้องนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นห้องนอน สามห้องเนาะ นอนห้องละสองคนนะครับ ห้องแรกเนาะ ห้องแรกก็จะเล็กหน่อยนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ เอาไว้สำหรับ นั่งมีตติ้งพูดคุยแล้วก็กินข้าวเนาะ อันนี้จะเป็นห้องอีกห้องนึง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ห้องตรงนี้ผมอยู่เองเนาะ ก็ยังไม่ได้ จัดของหรืออะไรเยอะ เพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจว่า จะได้อยู่ห้องนี้อีกหรือเปล่าหลังจากกักตัวเสร็จนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของครัว ห้องครัวเนาะ ก็มี เกือบครบอะครับ เกือบครบมีตู้เย็นให้ ไมโครเวฟ เตาปิ้ง ขนมปัง หม้อหุงข้าวนะครับ อ่างล้างจานทุกอย่างเนาะ แล้วก็มาดูส่วนของระเบียงหลังห้องนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะ กว้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู ภูเขา มีแต่ภูเขาแล้วก็บ้าน บ้านช่องนิดหน่อยเนาะ โอเค แล้วก็มาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะแยกนะครับ ห้องน้ำกับห้องส้วม ไม่ค่อยคุ้นชินเลยไม่มีที่ฉีดตูด ส่วน ส่วนห้องน้ำนะครับ อ๋อ ห้องน้ำก็จะมี ตู้กระจก ตู้ซักผ้าให้ แล้วก็ห้องอาบน้ำ ก็ จะมีฝักบัวแล้วก็อ่างแบบโอฟูโรนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ อ้อ แล้วก็ที่นี่เขาจะแยกขยะแบบจริงจังเนาะ อันนี้ก็จะเขียนไว้บอกว่า ขยะแบบไหนทิ้งแบบไหนนะครับ ทิ้งกับถุงแบบไหนเนาะ แล้วก็จะเป็นตาราง ตารางทิ้งขยะในแต่ละวันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็มีเท่านี้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า ทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ